เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม วันนี้จะพาทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ น้ำตกนะครับผม ห่างจากบ้านจ๊ะเอ๋ประมาณ สองกิโลนะครับห่างจากหลังเขื่อนนะครับผมทะเลน้ำจืดประมาณ ห้ากิโลนะครับ ท่านใดผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาครับพักผ่อนหย่อนใจมาเล่นน้ำได้ในช่วงฤดูร้อนน้ำจะใสมากเลยนะครับ เป็นน้ำตกบ้านๆนะครับผม ก็ไม่มีสิ่งรบกวนนะครับ ถ้าชอบแบบว่าเป็นน้ำตกส่วนตัวที่บ้านพวกเรานะจะเรียกว่าน้ำตกส่วนตัวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมไป ครับมากับเจเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นครับเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนๆมาจากกรุงเทพนะครับผมมาจากต่างจังหวัดเวลามา เยี่ยมนะครับมา หาเจเนี่ยก็จะพามาเล่นที่นี่เลยครับผม ในช่วงนี้ก็ เป็นฤดู น้ำนะครับผม ไหลมาจากทางทิศตะวันออกนะครับผม มาจากทางป่าเขาด้านบนน้ำก็เลยจะไม่ค่อยใสครับเพื่อนๆน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ด้านบนจะเป็นน้ำตื้นครับผมเล่นได้ตรงนี้ก็จะลึกประมาณหน้าอกเลยครับผม ลึกประมาณหน้าอกครับผม ก็จะมีชิงช้าเถาวัลย์ให้นั่งเล่นตรงนี้นะครับผม ครับเป็นชิงช้าเถาวัลย์ให้นั่งเล่นชิวๆครับ แล้วก็จะมีจุดนั่งเล่นนะครับปูเสื่อนะครับอยู่ด้านบน ปูเสื่อ มา นอนเล่นครับผม มี ครับ <laughs> ร่องรอยการขุดแมงกี้โป่มครับแมงกี้โป่มหรือแมงกิ้งหรีด <laughs> รู้จักไหมครับแมงกิ้งหรีดหรือแมงกี้โป่มนะครับผม น่าจะมีคนมาหาแมงกี้โป่มกินนะครับ แมงกิ้งหรีดตัวใหญ่ๆครับผมตัวเท่านิ้วโป้งมือครับผม ช่วงนี้น้ำมันไม่ใสครับเพื่อน เพราะน้ำมันก็เป็นสีวันตินสีกาแฟเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็จะมาจากป่าเขา ชาล้างนะครับ ดิน ครับผม ดินทรายบ้างนะครับผม ลงมา ก็มาดูครับผม น้ำที่ไหลลงเขื่อนนะครับผม ในคลองนี้นะครับผม แต่แต่จะมีคลองหนึ่งนะครับผม อ่า คลองหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านเจ๊เอ๋นะครับผม ประมาณกิโลเดียว แต่คลองนี้จะห่างบ้านเจ๊เอ๋ประมาณสองกิโลครับผม นะ น้ำด้านบน จะตื้น แต่ถ้าเกิดพิมพ์นะครับผม น้ำตกส่วนตัว อาจจะเจอนะครับผม เพราะว่าหน้าแล้ง ครับผม หน้าแล้งเมื่อ เมษาเจ๊เอ๋ก็มาเล่นนะครับ น้ำจะใสอย่างที่เจ๊เอ๋มานอนเล่นนะครับผม สามารถพิมพ์น้ำตกส่วนตัวก็อาจจะเจอนะครับ หรือไม่ก็เลื่อนหาครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ น้ำตก ครับผม เสียงนกเสียงไม้ครับผม เมื่อเลยน้ำตกส่วนตัวมาก็จะมีน้ำตกป่าลานหินดาดครับ ตรงนี้ก็จะมีคนรู้จัก นะครับผม มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ในช่วงฤดูร้อน แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่า จะเงียบๆไปนะครับผม มีศาลาให้นั่งเล่นด้วยนะครับ อยู่ด้านในครับผม จะมีศาลา ทำเป็นซุ้มให้ครับผม แต่ตอนนี้น้ำมาครับ มันก็จะออกขุ่นๆหน่อยๆ ไม่หน่อยอ่ะผมว่าเยอะเลย <laughs> อ่ะเยอะเลยโอเคครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำกำลังมาครับ มาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว ก็จะดูวังเวงหน่อยครับ สีน้ำแบบนี้เจ๊เอ๋ก็คงจะไม่ลงไปเล่นหรอกนะ <laughs> ครับผม ครับ ก็จะมียาวขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นทางเดิน เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆครับผม จะมี ครับผม ทางขึ้นไปรีสอร์ท รีสอร์ทอยู่ด้านบนครับ เป็นรีสอร์ทป่าลานหินดาดครับผม น่าจะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนานมากครับผม ดูรกร้าง <laughs> ครับผม ครับ ตรงนี้น้ำไม่ลึกมากนะครับ น้ำประมาณหัวเข่าเอวครับผม ถ้าชอบบรรยากาศป่าๆน้ำตกก็มาอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นจุดนั่งเล่นตรงนู้นหนึ่งจุดครับผม แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่งเล่นครับผม อ่า สงบสงบ สงบ สงบสงบ แล้วก็เงียบเงียบสงัดสงัด <laughs> ครับผม ก็จะเป็นคลองลำธารครับผม ไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม นี่ก็เป็นจุดนั่งเล่นจุดที่สามครับผม สงบเงียบสงัดจริงๆเลยนะครับ <laughs> ถ้าชอบแบบความสงบเงียบสงัดมาได้เลยครับผม ครับนี่ก็เป็น ที่ให้นั่งอีกที่หนึ่งครับผม มีเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณ สามสี่ ที่ครับผม รกร้างมากเลยครับ น่าจะไม่ น่าจะไม่ได้ครับ มีนักท่องเที่ยวมา นานมาก แต่ก็มีมาเล่นเรื่อยนะครับ ในช่วงฤดูร้อนครับผม เพียงแต่ว่าไม่ได้ปรับปรุงนั่นเองนะครับผม นี่ก็น่าจะ อืม นานมากเหมือนกันนะ เจก็ไม่ได้มาเดินครับผม เป็นอย่างนี้ครับ วันนี้ก็เป็นเที่ยวชมแบบตื่นเต้นนะครับ เจเข้ามาได้ไงเนี่ย คนเดียวเนี่ย ครับผม ตื่นเต้นกับเจไหมเพื่อนๆ จริงๆสวยนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ปรับปรุงนานแล้วเนาะ เดี๋ยวจุดข้างบนนั้นก็จะมีน้ำตกสวยๆครับ ตามเจเอมาดูกันเลยครับ ก็คือ ตื่นเต้นกับผมไหม ผมมาคนเดียวครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลย กิ่งมงกิ่งไม้ให้ข้ามครับ ดูรกร้างครับผม แต่ก็ฟินไปอีกแบบไหมฟินกับผมไหมครับเนี่ย ฟินกับบรรยากาศแบบนี้ไหมครับ น้ำไม่ลึกครับผม ประมาณเอว ครับ แต่เดี๋ยวหน้า หน้าแล้งครับผมหน้าหนาวหน้าฤดูหนาวไปแล้วนะครับหลังปีใหม่เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับสวยมากครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับผม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กลับก่อนดีกว่า ครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่มาชมเจ Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจ Channel ด้วยนะครับอ่ากด กด Subscribe ครับผมกดกระดิ่งนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเจนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับจากใจที่มาเที่ยวน้ำตกที่บรรยากาศแบบนี้นะครับผมกับเจนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับผม
Kick.